สวัสดีค่ะโบนาค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Blue Lock หรือขังดวลแข้ง Season หนึ่งตอนที่แปดค่ะ ก็ตอนที่แล้วนะคะก็เป็นตอนแห่งความประทับใจ <laughs> ในที่สุดจิงอิริก็ สามารถเอาชนะความกลัวในจิตใจเขาได้แล้วเนาะก็คือสู้ขึ้นมาอีกครั้งเนาะอืมคือเอาจริงเราว่ามันก็แบบมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะแหละว่าโอเคจริงอยู่ว่ามันอาจจะน่ากลัวเนาะกับการที่เออถ้าเราแบบใส่เต็มที่ไปอีกครั้งแล้วแบบ เออขามันแบบ เป็นหนักจนเตะบอลไม่ได้อีกอะไรเงี้ยแต่ว่า อืมอย่างน้อยๆในตอนที่แบบมันยังใช้ได้อยู่อ่ะก็ใช้เต็มที่ ไปเลยดีกว่าเนาะเพราะเออคือเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าเออเรา ยังเล่นบอลอยู่แต่ก็แบบยังเล่นแบบไม่เต็มที่มันก็มันก็ไม่ enjoy อ่ะอืม อย่างที่แบบจิกิริรู้สึกว่าเออพอตอนนี้ที่เขาแบบเออตัดสินใจแบบปลดพันธนาการแล้วอย่างเงี้ย มันก็แบบทำให้เขาได้สัมผัสถึงความรู้สึก เอ่อสนุก enjoy กับการเล่นฟุตบอลที่เขาเคยรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งนึงอ่ะเออ มันก็ถ้าเกิดแบบยัง เอ่อยังแบบเล่นแบบเออกลัวแบบระวัดระวังขาไปแบบ เออแบบ แบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็แต่แต่ตัวแต่ตัวเองก็ยังไม่เลิกเล่นบอลเงี้ยมันก็ เออมันก็เล่นได้ไม่เต็มที่มันก็ไม่สนุกอ่ะอืม สุดท้ายมันก็คงแบบต้องเลิกเล่นไปเองเลยอืม ก็แบบใช้เต็มที่ไปเลย แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรแบบพังเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเออแต่ก็ในตอนนี้ที่แบบมันก็ยังเล่นได้อยู่ก็เต็มที่ไปเลยดีกว่าเนาะแล้วก็ในตอนท้ายนี่ก็ เอ่อพวกอิซึงินี่ก็มาเผชิญหน้ากับทีม วี แล้วเนาะซึ่งก็แต่ละคนก็ดูแบบอืมเด็ดดวงกันทีเดียว <laughs> แล้วผลงานของทีม วี เนี่ยเขาก็ชนะมาตลอดเลยด้วยเนาะชนะทุกแมตช์เลย อืมครูองครูองคุณมาม่าครูองจะเรียกมาม่าต่อไปดีไหมเนี่ยก็ยังคงแบบทำตัวเหมือนเดิมขอแบบ แลกข้อมูลกับทีมคู่ต่อสู้ไปเรื่อยแบบนี้มันก็คงไม่มีทางอยู่รอดแน่ๆนะคะ แล้วทีม วี เขาก็เก่งอยู่แล้วอ่ะเขาจะแบบมาแลกข้อมูลด้วยทำไมอืม แล้วสามคนที่ครูโอไปคุยด้วยนี่ก็แบบ ผลงานก็ไม่ธรรมดานะก็หลายลูกนะแต่ละคน ไม่รู้ยังมีคนอื่นอื่นที่แบบทำผลงานได้ดีอีกด้วยหรือเปล่าเนอะในทีม วี ก็คาดว่าตอนนี้ก็คงต้องเริ่มแมตช์ต่อไปกับทีม วี แล้วเนอะไม่รู้ผลจะออกเป็นยังไงการแข่งขันเป็นยังไง ทีม Z จะเจออุปสรรคอะไร บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it.
คุณคนนี้กลายเป็นคนแบบบรีฟแทน
その結果現状さんい。そしてこのご号棟で残ってるのは俺たちの最終戦だけ。引き分けでも俺たちは敗退。まあ簡単な話、勝てば
ต้องชนะ
クオンが効いてる。殺すか。
しかしよく引き分けてくれたよな、チーム Y。
ていうかさ、に行く選手だったっけ？
感化されたんだよ、誰かさんに。
เปลี่ยนคนไปหลายคนแล้วเนี่ยอิซางิคนเดียว
さん試合でじゅうはちゴールを叩き出してる
ตัวหลักก็คือซาบิ
バカみたいさんにんだ。
คือเฉลี่ยคนละหกประตู
ごゴール剣ザンテス。そしてチームトップななゴール凪誠士郎。
เอ๊ะ เราต้องชนะเท่านั้นเหรอวะ
頑張んなきゃ勝てないなんて。凪誠士郎、あいつはムカつく。
หน้าตาก็คล้ายเธออยู่ด้วย แต่จริงๆคู่องค์ก็อาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วไหมเพราะว่าเขาก็ไปเสนอให้ทีม V ทีหนึ่งแล้วอะแต่ทีม V เขาก็ไม่สนใจก็คงทำอะไรไม่ได้อย่างที่เราบอกอยู่ก็เหมือน
おいナギ、
ไม่มีตัวตน
今日も練習途中でサボったろ。めんどくさくなっちゃった。
お前あれだぞ、
อืม
あんまりサボってる
นั่นคือตัวสำคัญนะเนี่ยมีแบบมาให้ดูฝั่งทีมนี้ด้วย
サミンバーストだよね。どう？今の合ってる？
合ってる合ってる。
ザンテツ、ナギは練習なんかしなくてもいいの。
レオ。
โอเค
当たり前だ。
คิ้วม่วง
こいつは俺の。
คิ้วแบบกระจุกกระจุกอืมโอ้รู้จักกันตั้งแต่เด็กเหรอ
俺の人生は退屈に
お前は俺を超えるために生まれてきた。
เออ
この世の全ては。
レオ、何か欲しいものある？
อยากเป็นอิสระครับ
望むものは何でも手に入った。
เป็นอีลิท
でもその中に欲しいもの、手に入るものはつまらない。宝物が欲しかった。
อ๋อคือนางงี้เหรอนางงี้ได้มายากเหรอหรือไงหรือหมายถึงว่านางงี้เป็นคนที่จะทำให้ฉันได้สมบัตินั้น
ダメだ、諦めなさい。
な全て手に入れろって。
お前は俺の後継者だ。それにサッカー選手今から始めてなれるわけない。
รู้ได้ไง
よレオ、一流の。
のためを思って言っている。
ตัวตัวเอง
この人たちが与え欲しいものじゃない。俺がこの学校を全国
มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอ่ะ
の人たちを黙らせ、
จะมาเพื่อตัวเราอะไรล่ะ
ワールドカップはそれからだ。サッカー部弱えんだよな。どうしよう。
อ๋ออยู่โรงเรียนเดียวกัน โอ้โห โอ้โห ถ้ารับโทรศัพท์ต้องขนาดนี้เลย
アップ。お、まだ生きてる。ちょ、ちょ、すげえなお前。てか何者？俺とサッカーやめ。あ、お金持ちの。
เออ เออ
サッカーなんかやんないし、スポーツもやったことない。俺、お金ちょうだい。
เออ
その体格、絶対才能あるよお前。俺とサッカーやろう。頑張れ。ってサッカーってめんどくさいね。
ไม่อยากพยายามโอเอจ้ะ
はい。
選ばれた人間しかなれない。
人間がお前はそのままでいい。俺
ในเมื่อมีพรสวรรค์มันก็ไม่ต้องพยายามหรอก
がやろうぜ。
<laughs> ไม่ยุ่งยาก
サッカーとナギせ
อยากได้มาเป็นสมาชิกทีม
かなの顔、お腹痛いの顔、おばあちゃん元気かなの。
อือ อ่ะ ดูไม่น่าใช่สุดอันนี้
雨って何味かなでした。やたるかそんな。
<laughs> ทำอะไรกันเนี่ย
何やってんだお前ら。緊張感持て、緊張感。
顔。
เออไม่ต้องไม่ต้องทายก็รู้
じゃあとりあえず。
ちょっと待て、俺こいつのこと許してねえ。
てかまた作戦ばらす気だろどうせ。
เขาก็ไปเสนอมาแล้วไง
殴ってこうぜ。
やめ。ああ、じゅういちにんいなきゃ
คือยังไงมันก็ต้องแบบ
チームブイに勝てないって言ってんだ。
ลงแข่งด้วยกันอยู่ดีไปลงแข่งไปก่อนนะ เอ้า
戦わねえぞ。
งั้นก็ออกไปเลย
このままチーム Z 得点王で勝ち上がれる。何もしないのが俺にとっちゃ最善手だ。
じゃあ次の試合、俺がさんてん決めたら。
それでもお前は戦わないって言えんのか。
は？おブイからハットトリ
俺はやる。
แล้วถ้าแต่ถ้าไม่พยายามก็ไม่รู้ป่าวะ คนอื่นเขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนั่นแหละ ตัวเองก็ยิงได้เพราะเตรียมกับอีกทีมนึงแท้ๆ
そんなのは俺が一番知ってる。俺はずっと本気でサッカーを、ワールドカップ。
แต่มันก็ไม่ควรเอาตัวรอดด้วยวิธีแบบนี้หรือเปล่า
お前暑苦しいんだ。日本代表とかそんなの本気で言ってんのクオン。こんなとこで終わらない。
คนอื่นเขาก็ไม่อยากแพ้เหมือนกันนั่นแหละนะ
裏切り者が世界一なんかなれ。
เออแล้วตัวเองจะแบบอยู่รอดด้วยวิธีแบบนี้จริงๆหรอ
お前らとは会わなくなる。
แล้วจะไปเป็นคว้าแชมป์โลกได้ไง
点で並んでたら勝ち上がれるのはどっちなのかな。
เออ
確かイエローカード
มันเอโกะพูดไว้
でも全部同じだったな。
อืม โอ้
bluelock ランキング上位のもしお前らが負けてゴール数も増えの最上位者ひとりを生き残りとします。
เหรอ
なんでだよ、こんな裏切り野郎がなんでトップなんだよ。
だけが評価基準ですから、ルール上何も問題ありませんよ。お前はストライカーとしては下の下の下。つうかここに
ใช่
お前らは視線をくぐり抜けてきたつもりだろうが、
มันจะทำตัวแบบนี้
戦い方には何の価値もない。世界ゴールの再現性だ。印象は強いが、その一撃だけで終わってしまう選手は世界ようにゴールを奪えないのか。それはそのゴールが偶然の、ましてや裏切りのやらせゴールなんて再現性ゼロのゴミ。
อืม จริงเราถึงได้บอกว่าตัวเองก็ยิงได้จากการเตรียมกับอีกทีมอ่ะ
必要なのはゴールを生み出すための方程式。
อยู่รอดไปมันก็
どんなコンディションでゴールを奪えたのか分析しろ。ディフェンスは何枚いた、どこでパスを受けた、
ไม่ได้ตลอดรอดฟัง เพราะเขาต้องการคนที่มีความสามารถจริงๆ
その時何して再現せよ。ポジショニング、タッチ。
自分が最も輝ける方程式を体現しろ。お前らそれじゃあダメなんだ。再現性のある成功ないと思い知れ。
ทีมบี ยิงได้กันเป็นห้าหกประตู
試合なんてものは
คนหนึ่ง
現状の中で己の描いた方程式を証明するもの。世界一のストライカーという存在だ。勝つべくして勝ち取れ。
とりあえず食おう。何かしたらマジで殺すぞ。
つまり何度でもどんな時でも確実。たまたまじゃダメなんだ。俺の武器は空間に。このままじゃあいつらに勝てる気がしない。
เครียดอีก
なんだ、のなし。
เออใช้สนามเดียวกันเหรอ
教えてくれバロー。どうすればお前みたいになれる？
หรือตั้งใจมาหาหรือยังไงอย่าทำลายร่างกาย
自分の脳みそ使え。
お前は一人でもゴールを奪える。俺が会った中で一番すごいやつだ。俺勝ちたいんだ。一人でも戦える人間になりたいんだ。
お前のそのゴミみたいな夢見がちなエゴ、俺がここでつ
ワンフィジカルじゃ勝ち目はない。足
คุยกันดีๆได้ไหม
にじゅうメートル以上あるこの
くそ。
โอ้ยเลิกเรียกเขาเป็นสักทีได้ไหม
頼む。
เล่นบอลเก่งก็มีมารยาทได้นะ
俺はキングだぞ。
โอ้ย
このくらい
นี่ไม่ใช่วัง
耐える。でもギリギリ届く。すげえ。
終わりだ、下手くそ。
คือก็ยอมรับนะว่าเก่งแต่แบบ
一瞬の隙を見せるだけで
มันก็ ใจเย็นหน่อย
これがバロー翔英。
ゴールの方程式。
バローにもゴールの方程式があるとしたら。止める。来いよキング。手の内は分かったぜ。
身の程を知れ。
อะไรวะ ทำไมเป็นสามัญชนแล้วมันทำไม
ない。ゴール正面からやや左、よんじゅうどから。そこからゴール右上隅への高速カーブシュート。やっぱりどこからでも決められるわけじゃない。
อืม
絶対領域を持ってるからだ。
อืม
でも敵のいるゲームの中だからこそあのフィジカルが必要なんだ。
ควันออกเลย
引きずり込むことでバローはゴールを再現してる。
อืม
だったらそのエリアに踏み込ませなきゃ封じれる。
โอ้ย
にじゅうななメートルだ。
化け物かよ。やっぱすげえ。教えてくれて。
教えたんじゃねえ。思い知らせたんだ。能なしがサッカーやめるには十分すぎる絶望だろ。
แต่ขอโทษนะฉันไม่ใช่ขยะ
それでもありがとう。
ไม่มีใครต้องไปนอนแยก
最終戦まであとにじゅうじかんしかない。バローのゴールは俺が真似できる武器じゃない。でもそれは直接ゴールを奪えるものになってない。つけるしか。ビビってんのか俺。全部決まる。俺のサッカー人生が終わるかもしれない。
スタで決まっちまうな。
หนาวกันหมดเลย
俺サッカーダメなら寺継がなきゃいけないんだ。終わるってこんなに怖いもんなんだね。
震えてるんだ。いいよ。
หนาวก็ได้ ไม่มีใครหลับเลย
怖いから強くなれる。
เออเอ๊ะครูอมดีหลับหรือเปล่า เอออาจิระหลับอยู่คนเดียว หลับตลอดเวลา
まだ終わらない。
スリートップは国頭、ガガマル、チギリ。俺たちはガッチガチに引いて守って攻撃を防ぎ続ける。ための現実的な策はこれしかない。
おいクオ。
<laughs> ย้ำ
ボールに関与したら殺す。言われなくても。
確定してるし、隙があるはず。そこをつけば勝てる。
ไม่หรอกมั้ง
いける。
ああ、勝つぞチーム Z。
サッカー人生の全てをかける。
ねえ、潔。
เอ้ยเจอกันได้สิ ก็ไปเจอกันยามว่างอะไรก็ได้
こんなの寂しいから俺頑張る。
เขาไม่ได้ห้ามเจอกันหน่อย <laughs> มันแลกเบอร์กันไหมนัดเจอกัน โอ้ค่ะ
さあ来い。全得点の起点になってるのはこいつ。でも得点につながるパスを出すこいつを中盤で自由。縦パスが無理な時、あいつからのパスをもらいに来るのはこいつの得点パターンはゴール右から切り込んでの鋭角ミドルシュート。
คือคำนวณมาแบบ
そうなった。
เต็มที่
これも読み通りのパターン。ここを分断。
あら、広い。
カウンター。
โอเค
攻撃に人数をかけて堅守速攻の届くか。俺ならギリギリ。
เออ เว้ย
すげえ、面白い。
อะไรได้เห็นคนมีพรสวรรค์เพิ่มเหรอ
え
หรือไง
ー、めんどくさい。
หรืออะไร ยิ่งใหญ่แล้ว
こいつ、俺たちの秒殺カウンターをこ
เออ อุ้ย โอ้ โอ้ ล็อกลูกบอลเลยกันเลย
生き物。
ตาไม่ได้เป็นแบบสัตว์ประหลาดเหมือนพวกอิซางิด้วยนะ ตาเหมือนแบบชิงชิงอะไรสักอย่าง เร็วเวอร์
なんでこんなの外すかな。
โอเค เป็นสัตว์ประหลาดเองแต่ไม่ได้มีสัตว์ประหลาด ด้านข้างในเหมือนแบบนั้น
ねえレオ。
俺からのパスでゴール入れりゃいいよ、お前は。
えー、めんどくさいからなんでもいい。れた。はあ。
ยุ่งยากจัง
んじゃ休憩。
โอ้โห
筋肉ついて。
อือหือ
この辺か？
もう。
ทนุถนอมสุด
そうだな。明日も練習来れるか？
サッカーってめんどくさい。
授業終わったら迎えに。
めんどくさい。
โอ้คำพูดสุดท้ายของนางิก็คือชึกค่ะชึก คือแบบเออมัน จะเรียกว่าแบบ ความ จริงก็ไม่ใช่คือเขาก็ เออคือเขาก็ไม่ได้อ่อนแอหรอกแต่เออแต่ว่าโอเคคือมันก็อาจจะต้องใช้เวลาแบบขัดเกลาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ โหคือพูดแบบพูดดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่คำพูดมันแบบเออทำไมแค่นี้แบบยิงไม่เข้าล่ะ เหมือนแบบเหมือนถามด้วยความสงสัยเฉยๆแต่แบบโอ้คำพูดแบบเจ็บไปถึงสวงแบบคือก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่พยายามนะ แบบฟังเหมือนแบบแย่มากที่กูยิงไม่เข้า แบบอารมณ์เหมือนแบบคนที่แบบเหมือนไม่ค่อยได้อ่านหนังสือแต่ก็สอบได้ที่หนึ่งตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมาสงสัยคนที่แบบสอบได้คะแนนน้อยแบบเอ้ยมันก็แบบก็ง่ายออกเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยทำไมแบบ เธอตอบมาไม่ได้ล่ะทำคะแนนกันไม่ดีล่ะอย่างเงี้ย คือแบบคนเราก็เกิดมาไม่เท่ากันปะล่ะ แต่เราก็สงสัยตรงเลโอเขายิ้มอะไรแล้วแบบรู้สึกสนุกหรือเขาเห็นวิธีการ โต้กลับเออวิธีการบุกของทีมแซดเรารู้สึกว่าแบบ เอออาจจะแบบไม่เคยเจอแบบนี้กับทีมอื่นหรอหรือยังไง ก็เลยรู้สึกเหมือนสนุกหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เออแต่คือเราอะไม่รู้ทำไมเราคิดว่าถ้าคือครูองค์อะที่ผ่านมาเขาแบบเป็นคนคอยคิดกลยุทธ์ให้ทีมใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเขาคิด กลยุทธ์ให้ทีมอีก คือแบบเออไม่ต้องไปทำผลงานในเรื่องการเตะประตูอีกแล้วแต่ว่า อืม ก็ถ้า ปล่อยให้เขาเลิกคิดถึงตัวเอง <laughs> แล้วก็แบบอ่ะมาช่วยคิดกลยุทธ์ให้ทีมหน่อยอะไรเงี้ยอืม ได้ไหมนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่ายังไงคือโอเคเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเขาเซฟตรงที่ว่าเขาแบบเป็นดาวซันโวของทีมอยู่ตอนนี้แต่ว่า ก็นั่นแหละอย่างที่คุณนิงามิบอกอะแบบ คิดแบบมันไม่เราแบบเออไม่ลองคิดบ้างเลยว่าถ้าแบบเออถึงแม้ตอนนี้มันจะเป็นแมตช์สุดท้ายแต่ไม่คิดหรอกว่าแบบ แบบคนอื่นแบบจะยิงจนแบบได้ลูกเยอะกว่าอะไรเงี้ยโอเคที่จะแข่งกับทีม B ก็เหอะ เพราะอย่างที่เราคิดไว้เพราะรู้สึกว่ายังไงซะการที่ทีมชนะเราได้อยู่สองอันดับแรกอะยังไงมันก็ safe กว่าอยู่ดีอะโอ้ แบบแม้ว่าเราจะแบบอาจจะไม่ได้เป็นดาวซันโวแต่ถ้าว่าทีมเราแบบ คะแนนติดสองอันดับแรก เออมันก็มันก็ safe อะมันก็ปลอดภัยเหมือนกัน อืม ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ยังยังไม่จบครึ่งแรกเนาะเออเพิ่งเริ่มแป๊บเดียวก็ ทีวีก็นำไปแล้วหนึ่งประตูนะคะด้วยคำพูดอันเจ็บจึก <laughs> ของนาง เออแบบแล้วก็แบบได้แบบเร็วๆมากๆจากตอนแรกที่พอเริ่มปั๊บแบบ ทีมแซดก็แย่งบอลจนแบบบุกบุกบุกก่อนใช่ไหมแล้วก็แบบแป๊บเดียวอ่ะแค่แบบพอยิงไม่เข้าก็แบบ ทีม B บุกก็แบบแป๊บเดียวเหมือนส่งลูกแป๊บเดียวอ่ะเออแค่เลยโอส่งไปหานางิใช่ไหมแล้วนางิก็ยิงยิงเข้าเลย คือแบบรับแล้วรับบอลก็แบบโอ้ใช้ ใช้หน้าเท้าล็อก <laughs> ใช้หน้าล็อกลูกบอล แบบเออคือคนมันมีพรสวรรค์นะโอเคเชื่อแล้วจ้า แบบไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้แล้วเนาะอืม ก็ต้องมาดูการแข่งขันระหว่างทีม Z กับทีม B กันต่อ เออก็ไม่รู้ว่าแบบอืม คือทีม Z จะต้องชนะเท่านั้นอ่ะเออก็ไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นยังไงจะชนะได้ไหม อืม แล้วถ้าเกิดแบบไม่ได้ติดสองอันดับแรกจริงๆเนี่ยอืม มันจะต้องออกจริงๆเลยเหรอคือแบบ คือผลงาน แต่คือแบบเอโกะเขาก็บอกว่ามันรอบนี้มันวัดจากจำนวนประตูที่ยิงได้อย่างเดียวจริงๆคือไม่ดูอย่างอื่นเลย อืมมันก็ มันก็ไม่ค่อยมันก็อาจจะแบบอาจจะไม่แฟร์บ้างนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าอย่างตัวครูองค์เนี้ยเอโกะเขาก็ยังพูดใช่ไหมว่าเออครูองค์อ่ะอันดับสูงสุดก็จริงเพราะทำประตูได้เยอะสุดแต่ในคุณสมบัติของการที่จะแบบเป็นนักฟุตบอลเป็นศูนย์หน้าเนี่ยคือมันแบบมันศูนย์มันติดลบอ่ะมันขยะเออ แล้วแบบจะปล่อยให้คนแบบนี้เข้ารอบต่อไปเหรออย่างเงี้ยเออแล้วในขณะที่คนอื่นคนอื่นตกรอบงี้หรอมันก็อืมมันก็น่าเสียดายจริงไหมอืม อ่าก็ต้องมารอดูกันตอนหน้าว่า <laughs> จะเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงในเพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย